สวัสดีค่ะ
เอา
<laughs> เอาหวย
ว่าหัวไหนเหรอเอาไปเลย ตกใจ ตกใจ ตกใจไม่เอาเลยเอาเลย ตกใจ
ยาย ยาย หยอก ไม่ประสานเลย
เอาเลยเลย
สวัสดีค่ะซื้อ
ตกใจ งามโผด งามโผด
อย่างวะ สวัสดีท่านผู้ชมตัวเนาะ
ว่างามโผดเนาะ
เออ หัวควรอหย่างวะ เมื่อนี้สิมา รีวิวการตัดไส้กรอก ไปจ้า มาเบิ่งว่าสิบโลสิได้จักหน่วยจ้าเรามานับพร้อมกัน เออภาษาสวัสดีซื่อๆกับพากันหัว อิหยังวะ งงเลย ยายอันหัวคัก หัวจนเหี่ยวหยอด <laughs>
มือนึงนั่งเขียนเอา เที่ยยืนเที่ยงกันพักก็ต้องดูเลย วันนี้พ่อทวาราแล้วจะของของยืนเนี่ยของ
ยายหันคัก สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบ
เอาน้ำตัดพร้อมก่อนนะ
ยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหกยี่สิบแปดสามสิบสามสองสามสี่สามหกสามแปด สี่สิบสี่สองสี่สี่สี่หกสี่แปดห้าสิบห้าสองห้าสิบสี่ อันนี้ลูกค้าสั่งจ้ะ สองโล เดี๋ยวห้าสี่ห้าหกห้าแปดหกสิบ อ่า ย้ายอันนี้ใส่ถุง เอาถาดไม้มาถาดใหญ่มา
ยิ้มอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้
<laughs> ย้ายบ่ได้เข้ากล้องย้ายเลยบ่ได้หวัดดี หกสิบแล้วเด้อนะหกสิบหน่วยแล้ว มานับพร้อมกันเลยจ้ะหกสิบสอง
น้ำแค่ถุงลงเลยไปละ
หกสิบสี่ หกสิบหก หกสิบแปด
ยังไงเนี่ยใส่รถ
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบแปด แปดสิบ แปดสิบสอง แปดสิบสองแล้วแปดสิบสี่ แปดสิบสี่แล้วนะคะ แปดสิบสี่หน่วยแล้วเด้อ สิบโลเราจะได้กี่ลูก แปดสิบหก แปดสิบแปด เก้าสิบ เก้าสิบสอง เก้าสิบสี่ เก้าสิบหก เก้าสิบแปด หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยลูกแล้วนะคะ หนึ่งร้อยลูกเท่ากับ ห้าสิบไม้จ้า อันนี้ห้าสิบไม้แล้วบ่ ห้าสิบเอ็ดไม้ ห้าสิบสอง ห้าสิบสามไม้ นับเป็นไม้จ้า ห้าสิบสี่ ห้าสิบ